สวัสดีครับ ผมตีทันเดอร์นะครับ ที่นี่นะครับร้าน Thunder Bike นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ สอง ทุกรุ่นนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์นะครับและที่สำคัญนะครับพี่ตีครับมีบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นทั่วประเทศครับโดยทีมงานมืออาชีพนะครับแต่ก่อนที่เรานะครับจะพาทุกท่านไปชมคลิปรอบคันกันนะครับพี่ตีขอฝากทุกท่านนะครับเข้าไปกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Thunder Channel ของเราด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพราะว่าพี่ตีเนี่ยนะครับมีคลิปใหม่ๆนะครับเข้ามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมกันทุกวันเลยครับนั้นพี่ตีนะครับจะพาทุกท่านไปชมคลิปรอบคันกันเลยครับไปกันเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้วตอนนี้ครับอยู่ในช่วงของสองล้อรีวิวนะครับแล้ววันนี้พี่ตีมีรถนะครับ Honda CB หกห้าศูนย์ F คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นสี Tricolor ซึ่งเป็นสียอดฮิตสำหรับรุ่นนี้จริงๆนะฮะ และคันนี้ครับก็มาพร้อมของแต่งที่แบบว่า โอ้โห full จริงๆครับ แม้กระทั่งท่อยังเป็นท่อไทเทเนียม full นะฮะ มีการสะบัดอะไรต่างๆ แต่แล้วคันนี้เพื่อนๆมองผิวเผินเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ย เลขไมล์คงไม่เยอะหรอกแต่คันนี้เลขไมล์สามหมื่นกิโลครับ แล้วก็เป็น สามหมื่น แท้ เพราะว่าเราไม่มีกรอไมล์ครับ เอาว่าเพื่อนๆอยากทราบไหมว่ารถคันนี้จะสวยยังไงมาชมมาเลย นี่เลขไมล์ครับ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรแท้ เราการันตีว่าไม่มีกรอไมล์นะเพราะว่าเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับ ของแต่งมีอะไรบ้าง นี่กระจกไปแฮนด์แต่งทรง CRG มือเบรกมือคลัตช์เดิมๆประกับไฟฟ้าเดิม แต่คันนี้ครับเป็นแฮนด์แต่งไทเทเนียมนะครับนะครับ เป่าไฟสีขึ้นรุ้งสวยงาม คันนี้มาพร้อมกับกันสะบัดนะครับจาก Öhlins นะครับ พร้อมอะแดปเตอร์ขายึดตรงรุ่นนะฮะ มือเบรกเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือนะครับ สวยงามแต่ตัวตอนนี้ครับตัวปุ่มสตาร์ทอาจจะเลือนลางบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมถือว่าสวยนะครับ นี่สีเดิมโรงงานทั้งคันสติ๊กเกอร์อยู่ครบกันถังนะครับคาร์บอนแท้ครอบแบบเต็มใบกันได้แบบว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เบาะนั่งเดิมสวยนะครับ อาจจะมีคราบบ้างเล็กน้อย แต่ว่าไม่มีปาดไม่มีขาดไม่มีรูนะฮะมาด้านหน้าบ้าง ด้านหน้าครับโดดเด่นด้วยชิวหน้าแต่งนะครับจาก MOTOZAA นะครับนี่แล้วก็โคมไฟหน้าเดิมๆนะครับเห็นไหมฮะ รอยหินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับนี่ สามหมื่นแล้วนะนี่ของแต่งชิ้นหนึ่งนี่คือบาลานซ์โชคด้านหน้านะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี สวยงามนะครับบางคนหน้าเดิมสวย ยับยางหน้าหลังก็ให้ให้ไปสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะเป็นร่องเพียงเล็กน้อยจริงๆครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยคาลิปเปอร์หน้าเดิมๆนะครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์การ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับจาก อาร์ แอนด์ จี นะครับ ไล่มาที่ด้านล่างครับนี่คอท่อแต่งนะครับเป็นไทเทเนียมแบบ full system นะครับก็คือตั้งแต่คอท่อยันปลายท่อเลยแล้วก็หน้าเครื่องก็แห้งๆใสๆไม่มีหยดเยิ้มแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มล้มแปะรอยสไลด์ไม่มีเลยพักเท้าเดิมนะครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Burnout อย่างที่บอกว่าเป็นไทเทเนียมแบบ full system นะครับมาฟังเสียงกันเลยครับผม โอ้โห โหดมาก โหดมากโอ้โห นี่ครับสวิงอาร์มครับ นี่ครับเดิมๆไม่มีรอยสไลด์ไม่มีรอยถลอกรอยแบบว่าเฉือดเฉือนไม่มีเลยนะครับแล้วก็จานเบรกด้านหลังเต็มๆมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับยางหน้าหลังจาก Dunlop Sport Max นะครับแล้วก็ท้ายสั้นเนี่ยเป็นท้ายสั้นแต่งนะครับจากนี่โมโตรันนะครับไฟท้ายเดิมไฟเลี้ยวหลังด้านหลังเดิมนะครับบั้นท้ายเดิมๆไม่มีบิดเบี้ยวนะครับศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้นะครับมาในส่วนของฝั่งซ้ายกันบ้างคันนี้นะครับยังเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะฮะเห็นไหมครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมสวยนะครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์เห็นไหมครับ พักเท้าฝั่งซ้ายไม่มีแตกหักนะครับแล้วก็แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับดูเลยครับนี่ไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งๆสวยๆคันนี้มาพร้อมกับนี่แต่แต่งนะครับทรงหอยนะฮะเสียงดังชังชัดแน่นอนนะครับแล้วก็นี่ครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยนะครับไม่มีรอยหินจานเบรกด้านหน้านะครับเห็นไหมครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์เลยจานเบรกด้านหน้าเต็มๆนะครับ รถคันนี้เลขไมล์วิ่งมา สามหมื่น กิโลเมตรก็จริงนะฮะแต่พี่ตีให้เลยสภาพนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเจ้าของรถดูแลรถดีมาก นะครับของแต่งจัดเต็มราคาเพียงแสนกลางๆครับเพื่อนๆนะครับสนใจก็อย่าลืมครับรีบแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะครับก็อย่าช้านะฮะสภาพนี้ครับพี่ตีขอฝากหน่อยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ